ภาครัฐ ภาคเอกชน รวมไปถึงประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตเองนะคะ ได้ร่วมกันปลูกต้นทองอุไร หนึ่งพัน ต้น ณ บริเวณอนุสรณ์สถานเมืองถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ บริเวณอนุสรณ์สถานเมืองถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้เป็นประธานพร้อมด้วยภาครัฐ ภาคเอกชนนะคะ รวมไปถึงนักเรียนนักศึกษาและประชาชนค่ะ ร่วมกันปลูกต้นทองอุไรตามโครงการปลูกทองอุไรรวมใจภักดิ์ค่ะ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สืบเนื่องจากสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพภูเก็ต ร่วมกันกับมูลนิธิท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร และองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต มีแนวคิดในการจัดกิจกรรมเรื่องของการปลูกต้นทองอุไรรวมใจภักดิ์เพื่อที่จะแสดงพลังความจงรักภักดีของประสบนิกรชาวจังหวัดภูเก็ต เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางสุภางพันธ์ องค์สรณคมค่ะ อุปนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพภูเก็ตเป็นประธานในการจัดงาน ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะ มีพี่น้องประชาชนจากทุกภาคส่วนค่ะ มาร่วมกันปลูกต้นทองอุไรจำนวน หนึ่งพัน ต้นนอกจากการได้แสดงถึงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่ สิบ แล้ว ยังทำเพื่อให้ทุกคนในจังหวัดภูเก็ตนะคะ ได้สำนึกรักในบ้านเกิดที่อยู่อาศัย ให้เห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์และการฟื้นฟูบริเวณพื้นที่ อันเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์สำคัญของจังหวัดภูเก็ตให้สวยงามร่มรื่นและคงอยู่ตลอดไปค่ะ